กราบสวัสดีครับผม คลิปนี้จะมาสอนแนะนำวิธีตรวจดูเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง มีหลายๆ คนที่จำเบอร์โทรศัพท์ตัวเองไม่ได้ ฉะนั้นไปรับชมกันเลยครับผม DTAC ครับผม ดอกจัน 102 แล้วก็
สี่เหลี่ยม
กดเครื่องหมายโทรออกครับผม ต่อมาครับผม TOT ใครใช้ที่เบอร์โทรศัพท์ TOT ดอกจัน 153 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกครับผม มันจะแจ้งเบอร์โทร จะส่งเบอร์โทรของเรามาให้ดูนะครับ ว่าเบอร์เราคือเบอร์อะไร เราก็จะรู้ ดอกจัน 153 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกนะครับ ต่อมาครับผม ต่อมา <coughs> เบอร์ My by Cat เบอร์ My by Cat นะครับ นี่นะครับ ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม โทรออกครับผม เราโทรออกมันก็จะแจ้งมาให้เราดูนะครับ ว่าเบอร์ของเราคือเบอร์อะไร ต่อมาครับผม
อันนี้เป็นเบอร์ AIS ครับผม
ดอกจัน 545 สี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกเลยนะครับ เราจะเห็นว่าเบอร์ของเราคือเบอร์อะไร เขาจะส่งมาให้เราดูนะครับผม ต่อมานะครับ เบอร์ทรูมูฟ ตอนนี้ผมใช้เบอร์ทรูมูฟพอดี จะกดให้ดูเลยครับ ดอกจัน 933 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ คุณครับ ผมใช้เบอร์ทรูมูฟทั้งสองเบอร์ ทั้งสองซิมนะครับ ผมจะกดซิมไหนก็ได้ ลองกดดู แล้วก็รอสักครู่ครับ ดูครับ เขาจะส่งมาให้เบอร์นะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ